แต่พอเป็นแอลกอฮอล์แล้วใส่สีแดงลงไปเนี่ย มันก็จะมองเห็นได้ง่าย ทีนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ของเหลวสองชนิดนี้ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการขยายตัว
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ทีนี้เรามาดูเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิหรือที่เรารู้กันแล้วแหละว่ามันคือเจ้าเทอร์โมมิเตอร์อันเนี้ยนะครับมันเป็นของเหลวของเหลวที่บรรจุอยู่ข้างในจะเป็นปรอทหรือแอลกอฮอล์ที่เราใส่สีเข้าไปส่วนใหญ่เราจะใช้บิวทิลแอลกอฮอล์ เราจะเห็นว่าใส่สีแดงลงไปถ้าเป็นปรอทมันจะไม่มีสีมันจะเป็นสีเงิน มันจะมองยากแต่พอเป็นแอลกอฮอล์แล้วใส่สีแดงลงไปเนี่ย มันก็จะมองเห็นได้ง่ายทีนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ของเหลวสองชนิดนี้เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการขยายตัวเมื่อได้รับความร้อนมันก็จะขยายตัว นะครับแล้วก็ พอความร้อนลดลงมันก็จะหดตัวได้ นะเพราะฉะนั้นสรุปว่าของเหลวที่นิยมใช้บรรจุในเทอร์โมมิเตอร์คือปรอทและแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเทอร์โมมิเตอร์มันก็จะมีหลายรูปแบบอ่ะอันแรกเทอร์โมมิเตอร์แบบปรอท ทำด้วยแก้วกระเปาะบรรจุปรอทอยู่ข้างใน นะครับพออุณหภูมิสูงขึ้นปรอทมันจะขยายตัวก็วิ่งตามสเกลที่บอกไว้เราก็อ่านค่าอุณหภูมินะครับนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบแอลกอฮอล์รูปร่างก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยใส่แอลกอฮอล์ที่ใส่สีลงไปเป็นสีแดงๆเห็นไหมครับมันอ่านค่าได้ง่ายกว่าไงเพราะว่ามันเป็นสีแล้วมันมองเห็นง่าย ถ้าของปรอทเนี่ยอันนี้อันนี้เปรียบเทียบกันเนี่ยข้างบนเนี่ยแท่งข้างบนเนี่ยเป็นปรอทเห็นไหมครับปรอทมันจะเป็นสีเงิน มันมองไม่ค่อยเห็น นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นสีแดงมันก็จะมองเห็นเส้น เส้นของเหลวได้ง่ายแล้วก็ดูตามสเกลที่บอกไว้ได้ นะครับอ่ะแบบที่สองเทอร์โมมิเตอร์เมื่อกี้เทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้กันทั่วไปนะทีนี้มันมีเทอร์โมมิเตอร์อีกแบบหนึ่งก็คือแบบวัดไข้ แบบวัดไข้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายชนิดเหมือนกันชนิดที่ใส่ปรอทไว้ข้างในก็คล้ายๆกับเทอร์โมมิเตอร์แบบปรอทแต่ว่ามันขนาดสั้นกว่าเพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสเราจะวัดอยู่แค่นี้ไม่วัดไกล เพราะอุณหภูมิร่างกายของเราอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือสามสิบเจ็ดใช่ไหม ดูที่ว่าร่างกายอุณหภูมิต่ำเกินไปไหมต่ำเกินไปก็ไม่ดีหรือสูงเกินไปก็ไม่ดีแล้วก็จะเป็นไข้ละก็จะใช้แค่นี้ นะครับหรืออีกแบบนึงง่ายๆเลยมันก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมา ที่หมอ สมัยเนี้ยคุณหมอก็จะชอบใช้นะครับนะตัวเลขขึ้นมาเอาไปหนีบจักแร้นะแล้วก็ขึ้นตัวเลขขึ้นมาก็อ่านตามตัวเลขเลยนะครับ อ่าทีนี้แล้วมาดูข้อดีข้อเสียของตัวเทอร์โมมิเตอร์แต่ละแบบมันก็จะแตกต่างกันลูกถ้าแบบปรอท นะครับปรอท มันจะขยายตัวได้ทันทีเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนี่คือข้อดีของมันนะครับทำให้อ่านอุณหภูมิได้ละเอียด เป็นตัวนำความร้อนที่ดี นะครับทึบแสงแล้วก็สะท้อนแสงได้ดี ไม่เกาะกับผิวของหลอดแก้วนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้สะดวกไม่มีการติดค้างหรือขาดตอน แล้วก็มีสถานะเปลี่ยนไปเป็นไอได้ยากนะครับเพราะว่ามันมีจุดเดือดสูงมันเป็นโลหะ นะครับแล้วข้อเสียของมันล่ะ ข้อเสียของปรอทก็คือถ้าเกิดว่าหนาวมากๆเนี่ยอุณหภูมิติดลบประมาณสามสิบเก้าองศาเนี่ยมันจะแข็งตัวก็จะไม่ขยับละแล้วมันมีจุดเดือดที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดองศาถ้าสูงกว่านี้มันก็จะกลายเป็นไอละและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปรอทเนี่ยมันเป็นสารพิษด้วย มันจึงเป็นอันตรายถ้าเกิดมันแตกหรือมันอะไรออกมาเนี่ยมันมีอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับเป็นสารที่ก่อให้เกิดบางทีถ้าเกิดได้รับมากๆเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งได้ ต่อไปครับเทอร์โมมิเตอร์แบบใช้แอลกอฮอล์นะตัวนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถอ่านค่าอุณหภูมิต่ำมากๆได้เพราะมีจุดหลอมเหลวที่ลบแปดร้อย เก้าสิบห้าองศาแล้วก็มีจุดเดือดที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดองศา นะครับประมาณนี้นะมันขยายตัวได้ดีกว่าปรอทหกเท่าเลยแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย นะครับมันมีข้อเสียคือ ใช้บริเวณที่ร้อนมากๆไม่ได้เพราะจุดเดือดของมันเป็นไงมีแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดองศาเซลเซียสเดี๋ยวมันก็จะระเหยกลายเป็นไอก่อนนะครับ